ตอนที่เราสอนคนที่จะมารับอิสลามอะสอนคนคนที่เป็นต่างศาสนิกอะที่เขามั่นใจแล้วว่าอิสลามคือแนวทางที่ถูกต้องมั่นใจแล้วรู้อยู่แก่ใจลึกๆแล้วว่าอิสลามนี่คือแนวทางที่ถูกต้องและก็รู้ต่อไปด้วยว่าถ้าไม่รับอิสลามแล้วจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไม่ใช่ไม่รู้รู้ว่าถ้าไม่รับอิสลามไม่รีบรับอิสลามแล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าตายก่อนที่จะรับอิสลามและเราก็ใช้ตรรกะว่ารู้รู้ว่าอิสลามคือแนวทางที่ถูกต้องรู้ว่าถ้าไม่รับอิสลามตายไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นรู้นะรู้ทั้งคู่แล้วนะแต่สิ่งที่เหนี่ยวรั้งไว้อาจจะเป็นครอบครัวใช่ตอนเอาครอบครัวมาแล้วแต่ตอนรู้ว่าไอ้คนนี้มันคิดเรื่องครอบครัวเยอะตอนรู้ความคิดเรานะมารู้ไอ้คนนี้คิดเรื่องครอบครัวเยอะก็เอาเรื่องครอบครัวเนี่ยใส่ไปเยอะๆย้ำย้ำย้ำไปให้มันหลอนผมจะได้ไม่รับอิสลามก่อนเราก็จะยกตรรกะเวลาถึงจุดนี้นะถึงจุดนี้ก่อนนะว่าชัดเจนแล้วอิสลามคือสัจธรรมมั่นใจแล้วรู้แล้วว่าถ้าไม่รับอิสลามจะเกิดอะไรขึ้นคุณศึกษาเองผมไม่ได้บอกคุณศึกษามาแล้วรู้อย่างดีเลยตอบเองเลยตอบได้ถูกด้วยว่าถ้าไม่รับอิสลามแล้วจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากตายไปแล้วคุณทรยศต่อเจ้าของชีวิตที่แท้จริงของคุณจะเกิดอะไรขึ้นรู้แต่คุณติดเรื่องครอบครัวเราก็ยกตรรกะว่าสมมุติว่าคุณเนี่ยเติบโตมากับครอบครัวที่ค้ายาเสพติดตั้งแต่เด็กจำความได้เลยครอบครัวค้ายาเสพติดแล้ววันหนึ่งเนี่ยคุณก็รู้แล้วว่ายาเสพติดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายผิดกฎหมายชัดเจนผิดกฎหมายและยาเสพติดที่ครอบครัวเราค้าอยู่เนี่ยถึงขั้นที่ว่าอาจจะถูกประหารชีวิตได้เลยถ้าถูกจับได้ถ้าถูกตำรวจเจ้าหน้าที่มาจับได้เนี่ยโทษถึงขั้นประหารชีวิตหรือไม่ก็จำคุกตลอดชีวิตชีวิตก็จะไม่เหลือทรัพย์สินก็จะถูกยึดไปหมดเลยหรือชีวิตจะขาดอิสระอีกต่อไปไม่มีอิสระอีกต่อไปจำคุกตลอดชีวิตและทรัพย์สินก็จะถูกยึดไม่มีอะไรเหลือเลยแล้วคุณก็รู้อย่างนี้แล้วคุณก็ตัดสินใจแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเสี่ยงใครเสี่ยงก็เสี่ยงไปเราไม่ขอเสี่ยงดีกว่าคุณตระหนักแล้วนะคุณไม่ขอเสี่ยงแล้วนะคุณต่อไปนี้คุณจะไม่ขอเสี่ยงแล้วคุณก็ไปบอกพ่อแม่คุณที่เป็นหัวหน้าครอบครัวไปบอกพ่อแม่มันเป็นแบบนี้มันเป็นแบบนี้นะผมไม่ขอเสี่ยงด้วยนะผมไม่เอาแล้วผลประโยชน์มากมายขนาดไหนถ้าถูกจับได้ก็จบอะเงินทองก็จบอะชีวิตก็จะจบด้วยผมไม่ขอเสี่ยงแบบนี้ผมไม่ไม่อยากยุ่งแล้วนะทีนี้ถ้าเกิดคุณจะไปชวนพ่อแม่คุณแล้วพ่อแม่คุณไม่สนเขาจะค้ายาเสพติดต่อไปไม่สนเขาไม่สนเขาไม่สนใจคำแนะนำตักเตือนของคุณเขาไม่สนเขาจะค้ายาเสพติดต่อไปคุณจะทำยังไงคุณจะค้ายาเสพติดต่อไปกับพวกเขาแล้วก็ไปเสี่ยงทั้งที่ตัวเองรู้หรือคุณจะถอนตัวถึงแม้ว่าคนอื่นไม่ถอนตัวก็ตามเอาแบบไหนอ่าส่วนใหญ่ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วขอถอนตัวไว้ก่อนไม่เอาไม่สนใจพ่อแม่คุณไม่สนใจคุณไม่เห็นใจพ่อแม่คุณอ่ะคุณไม่คิดมากเหรออ่ะไม่ไม่ไม่คิดถอนเลยถอนเลยเพราะอะไรเพราะว่าเพราะว่ากฎหมายดุนยาเลยใช่ไหมล่ะคุณกลัวบนโลกนี้เลยไหมล่ะเอานี่คุณมั่นใจในอัลลอฮ์แล้วนะมีสวรรค์นรกโลกโลกหน้านรกมีรออยู่ในโลกหน้านะคุณมั่นใจนะความมั่นใจของคุณเนี่ยที่ว่ามีนรกรออยู่ในโลกหน้าเนี่ยมั่นใจในระดับเดียวกับมีคุกรออยู่ในโลกดุนยาไหมมั่นใจระดับเดียวกันไหมอ่ะถ้าระดับเดียวกันนี่ความมั่นใจมันต้องผลักดันให้ก็ได้ข้อสรุปทั้งคู่ดิถ้าคุณออกได้ข้อสรุปว่าผมจะถอนตัวถึงแม้ว่าพ่อแม่ไม่ถอนตัวคุณรู้อะไรหมดแล้วเนี่ยอย่างนั้นคุณก็ต้องมั่นใจว่านรกนะมันมันร้ายแรงกว่ามันร้อนแรงกว่ามันทรมานมากยิ่งกว่าถูกไหมอย่างนั้นคุณรออะไรคุณรออะไรในนี่ในเมื่อตัวอย่างที่ผมยกไปคุณยังไม่รอพ่อแม่คุณเลยแล้วนี่คุณรออะไรรอตกนรกเหรอรอความตายไม่ถึงเหรอสุดท้ายอินชาอัลลอฮ์รับส่วนใหญ่ที่เจอมารับ